ได้นะมาลุ้นกัน เดี๋ยวผมจะอัดคลิปไว้ด้วยรอบนี้ มันต้องแบบ แต่ผมมีการันตีผมรูด rate ไปรอบนึงแล้วนะ คือผมได้แน่ๆ C2 แต่แบบไม่รู้ว่ามันจะมากกว่านั้นหรือเปล่านะ อาจจะแบบไม่รู้ว่าผมอยากได้อย่างน้อยต้อง C4 อ่ะโอเคเลย C4 คีผมจะ 100% สวัสดีครับสวัสดีคนที่เข้ามาสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณครับ อากิระถ้าไม่ได้เล่นทีม def ไม่แนะนำใช่ครับไม่ถ้าไม่ได้เล่น def เอาไปลงอะไรไม่ได้เลยครับอากิระแต่อย่างพี่ไคเนี่ยโอ้โหบอกเลย ทีมไหนก็ได้ระดับพี่แบกด่านชิวๆอ่ะโหดจริงครับสวัสดีคนที่เข้ามาเนี่ยนะ บิวยังไงผมยังแพ้อยู่เลยเดี๋ยวผมให้ดูของใครนะ ผมใช้ของเซตบอสนะครับ คือมันแรงอยู่แล้วอะต่อให้แบบไม่ได้ crit damage เยอะนะแต่ว่ามันเซตบอสไง นี่บิวประมาณนี้ skill ไม่ได้อัพเลยนะครับอัตราชนะตอนนี้ 1-1 อยู่ที่ 100% นะ
こんにちは。
คือขอแค่คีย์ล้อคีย์ติดคีย์ก็ผ่านแล้ว สวัสดีคนที่เข้ามาสวัสดีทุกคนเลยนะครับ มีคนแพ้เสียงในหัว สวัสดีคนที่เข้าใหม่ทุกคนนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีคนที่เข้าใหม่นะครับสวัสดีทุกคนเลยครับ สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใครเก่งกว่าเทโอในเรื่องการฟาร์มโอ้โห ไม่ได้เก่งกว่าเขาเรียกว่าเก่งเลยไปเยอะเลยอ่ะ มันคือตอนเนี้ยปกติอ่ะยังไม่มากล้าอันดับหนึ่งนะเรื่องฟาร์มฝันร้ายนะผมให้กล้าอันดับหนึ่งนะแต่พอพี่ไคมา กล้าตกไปอันดับสองนะครับใครอันดับหนึ่งครับ ทำของง่ายกว่าด้วย แรงพอๆกันเลยครับแต่แค่ทำของง่ายกว่าเท่านั้นเองผมเลยให้อันดับหนึ่ง สวัสดีครับสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับใครเอาเรื่องเกินไปทุกทีมเลยจริง ของมันดีเนาะขอบคุณนะครับสวัสดีครับคุณเบนครับขอบคุณที่ติดตามครับ สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผมดาวเดียวได้ฝันร้าย สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ทุกคนเลยนะครับ20 คนแล้วนะเดี๋ยวอีกประมาณสัก5 นาทีนะครับเราจะทำการเริ่มเปิดนะเริ่มทยอยเปิดนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดติดตามหรือกดแชร์หน่อยนะครับให้เพื่อนเข้ามาช่วยลุ้นนะ ว่า ประมาณนี้เราจะได้สักกี่ตัว แต่ที่แน่ๆเรามันต้องได้เพิ่มอีก1ตัวหรือ2ตัวอันนี้อย่างต่ำมา2ตัวอยู่แล้วคือ2ตัวนี้คือการันตีนะ แต่ถ้าจะดีก็นั่นแหละ C6 ไปเลย <laughs> ซึ่งไม่รู้จะถึงหรือเปล่านะสวัสดีครับสวัสดีคนดูทั้ง30 คนด้วยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับใครของเซตอะไรดีครับเซตบอสกับเซตคีครับได้ทั้งสองเซตเลยครับแล้วแต่สะดวกว่าเราเซตไหน status เราสวยกว่าเราก็ใส่เซตนั้นนะ แต่ถ้า status เซตฟาร์มสวยก็ใส่ไปเลยครับอันนั้นเซตแรงสุดแต่ถ้าไม่สวยก็ใส่เซตคีครับได้เหมือนกันใคร C0 ฟาร์มสันไลท์12สบายจัด ใครผม C2 ฟาร์ม12ผิด1สบายจริงมันโหดอะของมันต้องมีอะเนาะทุกคน ผมจับมาทำฟาร์มแทนก้าไปแล้วพี่ ผมเอาคู่กับก้าเลยนะ เพราะว่ามัน พอยิ่งถ้าคู่กับก้ามันฟาร์มไวกว่าเทโอกับใครอีกนะ ใครกับเทโอยังไม่เท่าก้าบวกใครนะ ก้ากับใครเท่ากับฟาร์มไวแบบ สุดๆอะน่าจะคู่นี้น่าจะฟาร์มไวที่สุดอะสวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีคนดู50คนด้วยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์หน่อยนะครับมาร่วมลุ้นกันอีกประมาณ3นาทีนะประมาณ6:40เราจะเริ่มทยอยเปิดกันนะครับอีก2นาทีนะสวัสดีครับ 44ต้องมาแล้วนะครับนี่ ถึงไหมครับถ้าถึงก็เอาครับจังหวะนี้ มันถึงไหมล่ะมันไม่ถึงกันสิ ถ้าถึงผมก็อยากได้เหมือนกันนะครับ46ดีคนดูที่เข้ามาใหม่นะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ ใครที่เข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์หน่อยนะครับ เราจะได้เจอกันบ่อยๆเนาะพูดคุยกันได้นะครับ ใครมีอะไรสงสัยถามเลยนะครับช่วงนี้ ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับอีก1นาทีเราจะเริ่มทำการเปิดแล้วนะตอนนี้คนดูอยู่ที่58คนนะครับ สวัสดีครับ C0 ใส่คีย์ดีสุดครับหาก C2 ใส่ได้ตามใจ กล้าฟอร์มไม่ถึง C0 ผมก็ใส่เซฟบอสอยู่นะก็ฟาร์ม 100% นะครับถ้า status สวยนะย้ำว่าจะเติมอะไรไหนไปบ้างครับอุ๊ย อันนี้ของแจกครับนี่นะครับของแจกหน้านี้ครับ อันนี้ของแจกนะครับ หน้านี้นะครับของแจกผมรับมาจากหน้านี้เนาะ ผมกดรับมาเลยเนาะของแจกฟรีนะครับ จากหน้านี้นะครับ มันเป็นของแจกฟรีเนาะ อุ้ยอะไรดังอะแป๊บนึงนะขออนุญาตปรับเสียงแป๊บนึง โอเค มา40แล้วเรามาเริ่มทยอยเปิดกันดีกว่าตอนนี้คนดูอยู่ที่75คนนะครับสวัสดีคนดูทั้ง75คนด้วยนะครับ ดีครับขอบคุณที่ติดตามนะครับปั้นเสร็จลง PVP โชว์หน่อยครับโอ้ยจัดไปมา10โลแรกทุกคน อวยพรครับกองแช่งมากองแช่งมา อวยพรมาทุกคน10โลแรกนะครับ มาครับ10โลแรก80คนแล้วนะ80คนแล้วไปครับ10โลแรกยังไงครับ
何か素敵なことがあるかも。
มีเสียงกิ้งไหมมีเสียงกิ้งหรือเปล่า คือถ้ามีกิ้งคือการันตีเลยนะโอ้โหเงียบกิ๊บ เงียบเงียบ10 โลแรกเงียบกิ๊บเลย โอ้โห กู10 โลแรกน้ำตาไหล พระเจ้า ไม่มีสี่ดาวแม้สักตัว อันนี้พี่ทำกับผมเกินไปนะ10 โลแรกพี่เอาอย่างนี้เลยเหรอ เกินไปครับพี่ โอ้โหดูดิ แล้วแบบนี้จะคาดหวัง C6 ได้ปะเนี่ย เปิดโลแรกมาลางไม่ดีแล้วอะ ไม่ได้การละไม่ได้การละ เดี๋ยวเราต้องทำการ อัญเชิญพี่ใครก่อน เรามาสวัสดีพี่ใครก่อน พี่ใครครับ พี่มาดีๆหน่อยครับ ขอดีๆครับพี่ใครครับ
いらっしゃい。
ไปเอาใหม่เอาใหม่เมื่อกี้ถือว่าประเดิมไม่ดีเริ่มไม่สวยนะอ่ะเดี๋ยวเราประเดิมอันนี้ไปก่อน
夢が叶いますように。
โอเคผมเปิดเอาการันตีนี้ก่อนดีกว่า สวัสดีคนดูทั้ง100คนด้วยนะครับสวัสดีครับ เดี๋ยวผมเปิดเอาความเกลือออกไปก่อนนะ มาดูว่ามันจะได้ตัวหลุดเลทไหม เดี๋ยวคนดู
いいことあるといいね。
No, no.
เอาละเอาละเอาละมา ดูดิตรงเลทหรือเปล่า
何か素敵なことがあるかも。
เรามาเอาดวงจากตู้ธรรมดาก่อนนะครับทุกคน สวัสดีคนดูที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับสวัสดีคนดูทั้ง115คนนะครับ มาดูมาเช็คดวงก่อนตู้นี้ถ้าตู้นี้ไม่หลุด rate แสดงว่าตู้ rate เราต้องตรง rate นะ แสดงว่าตู้ rate เราต้อง มา ทุกคนว่าตัวอะไรเดี๋ยวขออนุญาตส่องก่อนนะเฮ้ย ทุกคนมีขอบ มีขอบ เฮ้ยมีขอบว่ะ หลุดไหมหลุดไหม เฮ้ยมันมีขอบแสดงว่ามีขอบว่าอาจจะตรง rate หรือว่าอาจจะหลุด rate เป็น Seven Knights ตัวอื่นนะ เอาละมีขอบแดง มีขอบแดงคือไม่ใช่พวกตัวธรรมดาแล้วเนี่ยมีขอบ มาสวัสดีคนดูทั้ง135คนนะครับ มามีขอบตัวอะไรเนี่ยเดี๋ยว เมลคีไหมเมลคีไหม เอ๊ะ เดี๋ยวนะผมสีม่วงใครวะ เพตันเหรอเมลคีเหรอ ขึ้น100ตรง rate ใช่เหรอ ฮึบสวัสดีคนดู148คนครับ ใครวะ อ๋อเพตัน สวัสดีคนดูทั้ง150คนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาด้วยนะครับไม่ได้อ่านเมทใครขออภัยนะครับเมทมันเด้งเร็วมากครับผมอ่านไม่ทัน เฮ้ยตัวนี้ตรงเลทมาเราเสริมด้วยดวงดีละมา ปึ๊บ
夢が叶いますように。
มาอย่าถึง100ก็ อย่าให้ต้องถึงการันตีเลยออกก่อนก็ได้ไม่เป็นไรหรอก โอ้โห เสียงเงียบกริบเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันมีโอกาสแตกแบบเนี้ยมันผมเคยแตกมาแล้ว เราต้องค่อยๆไล่เช็คทีละอันนะอันเนี้ย
それで
ไม่ใช่ละไม่ใช่ละ
誰が子供です。もっとちゃんと逃げなきゃダメよ。
ไม่มีนะไม่มีแตกไหมเอาไม่แตกไม่แตกเฮ้ย มาตั้งเยอะแตกสักใบได้ไหมอ๋อไม่มีนะไม่มี
戦場の意志に従いなさい。
เฮ้ยไม่มีเลยอ่ะไม่มีหลุดบ้างเหรอโอ้โห
楽しんでもらえましたか？
เครียดเลยครับผ่านไป20ใบยังเงียบกริบ ไป
いいことあるといいね。
ขอดีๆหน่อยสวัสดีคนดู168คนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนเลยครับดึงดวงไปแล้ว สวัสดีครับ ยังไม่มีเสียงกิ้งอีกเหรอ โอ้ย หนักหน่วงเลย โอ้ยพี่คายครับพี่อย่าเล่นตัวดิครับ โอ้โหถ้าจะโดนการันตีทุกรอบก็ไม่ไหวนะพี่ ผมขอเถอะ
夢が叶いますように。
ผมขอถือว่าผมขอได้หรือเปล่า ไม่ได้ฮะเสียงเงียบกริบอีกแล้ว โอ้ยมันจะเอาการันตีผมจริงดิ อุตส่าห์หลุดเลทไปแล้วยังต้องการันตีอีกเหรอโอ้ตายแล้ว มาก่อนก็ได้ไม่เป็นไรหรอก
何か素敵なことがあるかも。
สวัสดีคนดู175คนด้วยนะครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีคนที่เข้ามาด้วยนะครับ อู้ เสียงกิ้งเกิ้งไปไหนหมดเนี่ย ใครมันขโมยเสียงกิ้งผมไปอ่ะ ไม่มีกิ้งเลยนะเนี่ยฮัลโหล ผมทำอะไรผิดวะผ่านไป50โลแล้วแบบไม่มีกิ้งเลยนี่จะโดนการันตีอีกแล้วเนี่ย พี่จะเอาการันตีผมทุกรอบไม่ได้นะ
いいことあるといいね。
ชิบหายเอาตู้ถาวรมันเอามันดึงเลทผมไปแล้วว่า โอ้โห โอ้ยับยับแบบนี้ยับ ไปการันตีไป
夢が叶いますように。
กูไม่หวังแล้วเนี่ย โดนการันตีโอ้โห
いいことあるといいね。
มาตัวแรกก็การันอ้าวเกือบขาดอีก10โลการันตี เพื่ออะไรมาตอนเนี้ยไม่มาตั้งแต่เมื่อกี้อ่ะมาตั้งแต่แบบ30ใบแรกเนี่ย นี่แค่10อ่ะมันก็จะการันตีแล้วว่ามันไม่ต่างกันเท่าไหร่เลยโอ้ย มันเอาผมหนักมันเอาผมหนักทีสอง เหลืออีก95เนี่ยเอ้ยถึง C4 ป่ะเนี่ย C6 ไม่หวังแล้วเนี่ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยยังไงเนี่ยยังไงนี่สวัสดีครับสวัสดีคนที่เข้ามาด้วยนะครับ
何か素敵なことがあるかも。
ไปทุกคน ลุยกันต่อลุยกันต่อ เงียบกริบ เปิดไปกี่ครับ คือตอนนี้ผมเปิดไปประมาณ200โลแล้วเพิ่งได้มาตี2ก็คือได้มา2ตัว เปิดข้ามคัสซีวนมาเร็ว โอ้ยอยากข้ามเลยครับแค่ไม่ข้ามผมก็เกลือแล้วผมอยากลุ้นอ่ะ แป๊บนึงเดี๋ยวเอาไปกิน เสียงเงียบกิ๊บ เฮ้ย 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 มันแตก เฮ้ยมันแตกตรงเลทด้วย เอ้ยมันเอาอ่ะเฮ้ยมันเอาเฮ้ยมันมา เฮ้ยมันต้องอย่างนี้ดิครับ บทจะมามันก็มาแบบงงเลยอ่ะมันแตกเฉยเลยอ่ะ เฮ้ย3แล้ว4 3แล้วครึ่งทางแล้วเว้ย เรายังครึ่งทางแล้วครึ่งทางแล้ว เรายังเหลืออีก170ใบนะ เฮ้ยมีลุ้นนะมีลุ้นคือตอนนี้ C4 แน่นอนการันตี ขาดอีกแค่2ตัวจะ C6 เอาอะทุกคน มีลุ้นมีลุ้นมีลุ้น คืออย่างเงี้ย C4 การันตีแล้ว C4 แน่นอน เพราะมันตี3แล้วไง สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่นะครับC6 จับไปสาธุ
いいことあ
C6 ได้
るといいね。
ทำโชว์เลยนะ PVP C6 สวัสดีคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะสวัสดีทุกคนเลยนะครับ เฮ้ย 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 เอาจริงดิ มันมาติดกันทุกคน โอมเพียงอย่าหลุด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  เอาละเอาละเอาละมีลุ้นว่าเฮ้ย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 
噂のスーパーアーチャージュフィ
เกมมัน ได้ไหมได้ไหมได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า
私も結構やるでしょ。
เดี๋ยวขอดูขอบก่อนนะ ขอดูขอบนิดนึง เฮ้ยมีขอบ มีขอบทุกคน เฮ้ยมีขอบ เฮ้ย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 ยังไงยังไงเสียงใช่หรือเปล่ามีขอบนะมีขอบนะ มีขอบนี้มีลุ้นแล้วอึ๊บ เฮ้ย โคตรสุดเชี่ย C5 แล้ว คือตอนนี้การันตี C5 ขาดอีกแค่ตัวเดียว เฮ้ย
俺の怒りを食らいやがれ。お前の死を見届けてやる。
ดวงมาว่ะ ตู้นี้ไม่มีหลุดเลยมีนะผมหลุดไปแล้วนะไม่ใช่ไม่มีมันมีครับ ผมหลุดไปรอบหนึ่งแล้ว200แรกอ่ะ โอ้โหมัน2รอบติด20โลเฮ้ยยังไงอ่ะมันยังไงอ่ะพี่ ขาดอีกแค่ตัวเดียวก็คือผม C6 แน่ๆอ่ะ หรืออีก110ใบเราเปิดไปแค่ตอนนี้ไปประมาณ110ใบนะได้มา2ตัว โอเคโอเคตอนนี้ชื่นใจแล้วชื่นใจแล้ว
夢が叶いますように。
มา ตื้อดึงไหม ตื้อดึงหรือเปล่า ตื้อดึงมา ยังไม่มีนะ ยังเงียบอยู่ไม่มีตื้อดึงนะ ตะดึงตะดึงตะดึง
いいことあるといいね。
ตะดึงมาตะดึงมาตะดึงมา ตะดึงมาตะดึงมา เฮ้ยมาจริงเฮ้ย เฮ้ย มันเกินไปหรือเปล่า เฮ้ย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  เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยถามจริง เฮ้ยถามจริงเอาจริงปะเนี่ย เกินไปเปล่าเฮ้ย ไม่ถึง100 โลอ่ะเมื่อกี้รวมๆประมาณ50ออกมา3เชี่ย กูกดติดตามเลยขอบคุณครับสวัสดีคนที่เข้ามาแล้วสวัสดีทุกคนเลยนะครับใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยนะครับ มาดูก่อนมีขอบไหมเราต้องเช็คก่อนนะ มาลุ้นกัน มีขอบไหม เฮ้ยมีขอบเฮ้ย เฮ้ยยังไง เฮ้ยเฮ้ยมันมีขอบมันมีขอบทุกคน โอกาสจากตอนแรกโอกาสอะ50-50ตอนนี้มีขอบโอกาส70-30แล้ว ถ้าขนาดนี้กด report เลยเวอร์เวอร์ใจเย็นครับใจเย็นผมก็เกลือมาเยอะรหัส bug ปะเนี่ยยังไงก็ใครสาธุสาธุขอให้เป็นใครนะ สาธุมาลุ้นมาลุ้นเสียงใช่หรือเปล่าอย่านะ เฮ้ย เวอร์ เชี่ย ไม่ถึง60 โลใคร3ตัว เวอร์เชี่ย เวอร์เกินจังหวะเนี้ย
届けてやる。
เฮ้ย จริงปะเนี่ย ไอ้เหี้ยตอนแรกมันตอนทำทรงไม่ออกแต่แบบ60 โลหลังมา3ตัวติด โคตรเวอร์อะ เวอร์เกินเนี่ยจังหวะนี้ผมรออัดลง YouTube เลยอะ เฮ้ย เฮ้ย พีค เชี่ย เฮ้ย C6 เฮ้ย ฮะ เหี้ย เฮ้ยอะไรอ่ะ เหี้ยพีคแล้วพีค เวอร์
を見届けてやる。
เชี่ยอะไรวะเนี่ย มันบ้าไปแล้ว เฮ้ย โอ้โห2,600ที่ผมเสียไปผมรู้สึกคุ้มค่ามากทุกคน เฮ้ยมันแบบ ไอ้เหี้ยเหลือ140เท่ากับเราเปิดไปแค่ จากC0น่ะเอ้ยจากC1เราเปิดไปแค่ประมาณ130 130ออกกี่ตัว C0 C2 C3 C4 C5 C6 เราเปิดได้5ตัวใน130 โล เชี่ย โคตรสุด เกมมันรักผมว่าผมรู้สึกมันน่าสนับสนุนทุกคน เชี่ย C6 ว่ะ เฮ้ยหมดแค่130เวอร์จัด เชี่ยโคตรเวอร์อะ แป๊บนึง เฮ้ยดูดิโอ้โหจังหวะนี้ผมขออนุญาตแคปโพสลง ผมขออนุญาตแคปโพสลงก่อนเลยนะครับจังหวะนี้ทุกคน แป๊บนึงนะเราแป๊บนึงนะทุกคน ผมขออนุญาตอวดเลยนะครับจังหวะนี้ เวอร์จัดเวอร์จัด เวอร์มากวันหลังไม่ให้แล้ว130 โลเฮีย5ตัว ไอ้เหี้ยฉากสุดท้ายนี่คือแบบ ตกใจจริงอะฉากเมื่อกี้อะ เหี้ยอยู่ๆแม่งโผล่มา2เฉยเลยอะ
俺はついに極みへと至った。
เฮ้ยมันเอาว่ะ
挑むつもりならやめ。
สวัสดีครับสวัสดีคนดูทั้ง210คนด้วยนะครับ
俺はついに極み。俺に挑むつもりならやめておくんだ。
รักเกมครับเล่นยาวๆครับงานนี้เรียบร้อยครับ C6 ครับทุกคน ตบมือครับรออะไรอะครับ เชี่ยไม่หลุดเลท4ตัวติด คือแบบสุดยอด ทุกคนเข้ามาช่วยรายงานใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นๆนะเดี๋ยวผมรีวิวให้ดูนะ คี75ตอนนี้คี100%แล้วเอาแล้วตอนเนี้ย ขออนุญาตไปถ่ายด่านโชว์เลยนะครับ อะไร C6 แบบเร่งด่วนไม่ต้องการอะไร แบบเร่งด่วนเหรอโอ้ยไม่เอาเรามีแล้วมีแล้วไม่เอาครับ คือผมมีแล้วครับไม่เอาครับอัพ skill ก่อนมีอันนึง เอาให้ลง skill นะเอาลง skill นะไม่ก็ลง passive จะดีมากเลย โอ้ <laughs> นี่คือผลจากดวงกาชาเราเอาไปหมดแล้วนะทุกคน กาชาเอาดวงไปหมดเรียบร้อยครับมา up skill คือมึงลงอันแรกเลย เชี่ยเอ้ยดวงหมดแล้วตายแล้วพรุ่งนี้ผมไม่กล้าออกจากบ้านแล้วทุกคน <laughs> ดูดิเชี่ยมึงอันแรกมึงก็ลงเลยเหรอมึงไม่คิดจะแวะ1 2 3มั่งก่อนเหรอ ชิบหาย เชี่ยเฮ้ย ดวงหมดนะทุกคน หมดของแท้ ขออนุญาตไปไต่โชว์เลยนะครับข้ามถนนระวังนะครับ <laughs> สวัสดีครับสวัสดีทุกคนเลยนะครับมาไต่บท4โชว์เลย เดี๋ยวผมขออนุญาตไปกินข้าวแป๊บนึงนะเดี๋ยวผมปล่อย auto นะทุกคนเดี๋ยวผมกลับมาอ่านนะครับ เสียเท่าไหร่ครับ C6 คือผมเติมไป 2,600 อะได้มา270ใบใช่ไหมแต่ผมเปิดไป130ครับ C6 PVP ก่อนเดี๋ยวผมกลับมา PVP แป๊บนึงผมขออนุญาตไปกินข้าวก่อนพอดี แม่เรียกกินข้าวเลย เดี๋ยวทุกคนดู auto ไปก่อนนะ เดี๋ยวผมมานะแป๊บนึงนะครับดูเดี๋ยวดู damage พี่ใครไปก่อนนะ แป๊บเดียวผมกินข้าวไม่เกิน5 นาทีหรอกครับ ขออนุญาตแป๊บนึงนะ โอเคดูพี่ใครไปก่อนนะครับทุกคน
まだ賞賛には値しません。
生の果てに俺がいる。
ขออนุญาตนะครับ เดี๋ยวมานะกินข้าวก่อน
万事調和をなします。
受けてみろ。
強い装備が必要なのか？せかすなよ、壊しちまうぞ。
俺の怒りを食らいやがれ。
オーディナに栄光を。